สวัสดีครับ ผม Mac CogCag ครับ กัปตันทีม Police TERO x Muangkan Esports ครับ เกมที่แล้วเกมแรกของเราเปิดสนามเราเอาชนะทีมพบหมูดมาได้ สองต่อหนึ่ง เกม ก็ถือว่าตามเป้าครับ ด้วยการเก็บ สี่ คะแนนได้ แต่เกมต่อไปครับ เราจะเจอกับทีมแชมป์เก่าอย่างบุรีรัมย์ซึ่งบุรีรัมย์เนี่ยยังไม่แพ้ใครนะฮะ ฉะนั้นเกมนี้เนี่ยบุรีรัมย์จะสะกดคำว่าแพ้เป็นอย่างแน่นอน ตอนนี้ผมสั่งนักกีฬาของผมเนี่ยนอกจากจะซ้อมกดจอยแล้วนะฮะยังต้องซ้อมแบบนี้ด้วยครับนี่ฮะ ยกดัมเบลครับ เพราะว่าเดี๋ยวแข่งเสร็จเนี่ยต้องซ้อมชูถ้วยอ่ะซ้อมยกไปก่อนจะได้มีแรงชูถ้วยนะฮะ ก็เจอกันครับแชมป์เก่า เพราะว่าแชมป์เก่าบุรีรัมย์จะเจอกับแชมป์ใหม่ Police TERO ครับ
Hello guys, I'm Đỗ Trung Thành from Vietnam. Now I'm playing for Buriram United Esports. This weekend we will have a match, a two match with uh, I don't know, I don't know their name. Let, let me think about it. Ah, they are Police TERO and Just Gaming. Do you know why I can't remember their name? Because uh, we are champion and we will come and take six points from them. It's for sure. It's our duty. So uh, it's, it's normal to lose to a champion. So pretty good prepare, okay? Thank you and see you.